สวัสดีครับผมครับนะครับ วันนี้นะครับเราก็ไปเที่ยวมาหลายที่แล้วนะครับ วันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปหาที่พักครับ คืนนี้ว่าจะไปพักกันอยู่ที่ อุทยานแห่งชาติเขาสกครับผมครับ นะครับ อยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ เชื่อมต่อกับ ที่จะไปนครศรีธรรมราชนะครับ ก็เป็น ถือว่าเป็นเป็นสถานที่การเต็นท์ที่ถือว่า อ่าภูเขานะครับ สวยงามนะครับมีภูเขาสวยงามแล้วก็มีอากาศที่ เย็นสบายนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวค่ำคืนนี้เดี๋ยวเราเดี๋ยวยังไงไปถึงที่แล้วเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่งครับผมครับ พร้อมแล้วเราไปกันเลยครับผม ไปกันเลย
เลี้ยวขวา
ตอนนี้เราก็ได้มาถึงแล้วครับผมครับ เข้าไปอีกสองกิโลครับผม ครับผมมาไปดูกันมันจะมีที่กางเต็นท์ไหม
อืมอุ้ยสามร้อยเลยเหรอ
ใช่ฝรั่งฝรั่ง
อืมข้างหลังระวังโดนไม้กั้น
ดีครับผมครับ ครับผม
ฮะ
<laughs> ครับผม คัดกรองเสียค่าธรรมเนียมเหรอเดี๋ยวครับ โอเคครับ
อืมรถเยอะมากเลย แล้วจอดตรง
จอดที่ก่อน
อืม น่าจะมีเพื่อนเยอะอะเนี่ย
มีเพื่อนร่วมทริปเยอะอยู่ ครับผมนะครับตอนนี้นะครับ เราก็นะครับ มาถึงแล้วผมครับ สถานที่ อุทยานแห่งชาติเขาสกครับผมครับนี่ครับ สถานที่ของเราครับ ตรงนี้ครับ เดี๋ยวเราจะกางเต็นท์กันนะครับ มาถึงแล้วสถานที่ดีมากครับ ติดน้ำครับนี่ ติดน้ำติดน้ำดูดิ ฟิว เอาฟิวดูดิติดน้ำเลยดิโอ้โหบรรยากาศนี่ฟิว เอาฟิวครับนี่
ไปดินโคลนซะส่วนใหญ่อะพ่อ
นี่ฮะนี่เราก็นั่งเล่นตรงนี้ได้มีน้ำเดี๋ยวพ่อตรงนี้พ่อ drip กาแฟในน้ำตรงตรงนี้ได้เลยนะ
แน่ใจไม่กลัวมันปลิวเหรอ
สบาย
ขอลองแช่น้ำสักแป๊บ
สบู่ ถ้าพูดถึงสบู่แน่นอน ครับผม อ่าไป เป็นไงบ้างครับมาถึงแล้วเหนื่อยไหมเหนื่อยไหมครับมาไกลไหมวันนี้ มาไกลไหมฮะนี่ครับมาไกลป่ะครับ ง่วงนอนนะครับผมครับ นอนทั้งทั้งทั้งคืนยังไม่อิ่มใช่ไหมเดี๋ยวคืนนี้นอนอีก พรุ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ดริฟกาแฟนุ่นในน้ำ สบายพวกนี้
อืมเอาเถอะกางเต็นท์นี่ค่ะ
ตาสบายไปกันเดี๋ยวนี้ก่อน ครับผม
พวกเจ้าไปอยู่ที่ไหน รู้ไหมเมืองใต้ ขาดคนจะคอยดูแล เมืองใต้วันนี้ ยังมีแต่พ่อและแม่ กลับไปช่วยดูแล ภาคใต้บ้านเรา โอ้โอ้ภาคใต้บ้านเรา โอ้โอ้ภาคใต้บ้านเราแม่น้ำภูเขาทะเลกว้างไกลอย่าไปไหน กลับใต้บ้านเราอย่าไปไหน กลับใต้บ้านเรา
ครับผมตอนนี้นะครับก็ได้กางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้วครับครับนี่ครับเต็นท์พวกเรา ตอนนี้เราก็นะครับ สถานที่เหมาะมากครับมีน้ำเล่นด้วยครับตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นอุทยานแห่งชาติ เขาสกนะครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับผมครับ มีมีน้ำเล่นนะครับสบายแล้วผม ครับ ในระหว่างที่นะครับตอนนี้มีแดดนะครับพอมีแดดเราก็ มีแดดเราก็นะครับมีแดดเราก็จะชาร์จไฟไว้ก่อน ชาร์จไฟไว้ คืนนี้เผื่อ ว่าไม่มีไฟฟ้าใช้นะทีนี้ไฟเขาไม่ให้ใช้นะเราต้องใช้ power bank ของเรานะครับตอนนี้ เนี่ยเต็มเลยแบตสิบนี่สิบสี่โวลต์แล้วครับน่าจะพอใช้คืนนี้นะครับ ลมของเราครับก็ถือว่า สถานที่นะครับเสร็จครับผมครับ ที่ของเราฮะ เต็นท์ของเราค่ำคืนนี้ฮะนอนนี่ครับ หมดฮะลูกเล่นน้ำครับผมสบายครับ อยู่เล่นน้ำสบายเลยฮะ ครับผมก็ขอสวัสดียามเย็นครับวันนี้นะครับพวกเรา ชาวแคมป์ฮะวันนี้พวกเราชาวแคมป์เนี่ยวันนี้เราก็ อาหารง่ายๆครับวันนี้ครับ ไม่ต้องยากเลยวันนี้เรามาแบบ ชิวๆนะครับเขาดาววันนี้รอเขาดาวเลย นะวันนี้ วันนี้วันที่สามสามสิบเอ็ดครับธันวาคมสองพันห้าร้อย หกสิบสี่ครับเราจะก้าวสู่ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าไปพร้อมๆกันครับวันนี้นะครับ เขาดาวกันนะครับอาหารของเราก็นะครับนี่ครับเรามานี่ครับเรามาทะมาทะเลก็ต้องแบบนี้แหละ นี่นี่อาหารเขาดาวของเราครับ
อันนี้กุ้ง
มาในทะเลเราก็ต้องแนว
กุ้งลายเสือ
อ่านี่ครับแม่ครัวของเรานะครับ
ซึ่งอาหาร
เชฟ นะครับอันนี้ฝ่ายบันเทิงฮะนี่ครับ
<laughs> อาหารที่ดีที่สุดในตอนนี้ก็คือมาม่า
นี่ครับ ฝ่ายบันเทิง
มาม่าของก็ฟิวคนเดียว
ของกาแฟคนเดียวฮะเนี่ย นี่เจ้าลูกหมูนะครับวันนี้ เดี๋ยว พรุ่งนี้เราก็จะ
I need the dairy.
เล่นน้ำกันนะครับ เขาดาววันนี้ครับเขาดาวในปลาหมึกของเราสดๆจากทะเลวันนี้เรามาที่ สุราษฎร์
ผมขอเก็บความรู้นิดนึงนะ
เราก็ต้องกินอาหารทะเลไอ้กุ้งกุ้งกุลาดำป่ะเนี่ย
กุ้งลายเสือ
ลายเสือ ครับผมครับเดี๋ยวเราจะทานกัน นะครับมาทานมื้อเย็นวันนี้ครับ เรามาทานไกลไปหน่อยนะวันนี้นะ อ่ะแม่ กุ้งกุ้งกุ้ง
ขอบคุณค่ะ
กุ้งกุ้งกุ้งอ่าเนี่ยบรรยากาศ พอยัง พอได้อ้วน ครับผมนะก็ขออรุณสวัสดิ์อีกครั้งหนึ่งครับวันนี้เราจะมา ชงกาแฟกาแฟบดมือ เรากำลังบดเม็ดกาแฟอยู่ครับ น่าจะใกล้แล้วครับ ได้แล้วนะครับอากาศดีมากวันนี้ครับ ที่อุทยานแห่งชาติ เขาสกครับที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี <coughs> นี่ครับ ดูกาแฟของเรา เราก็จะเทลงในนี้ครับ เขาใช้ตูดของอันนี้ดัน อาจจะพอครับ กาแฟ นี่เป็นกาแฟขนาดคั่วกลางครับ ไม่ถึงกับ เข้มจนเกินไปนะครับ กาแฟสบายๆนะครับ กาแฟคั่วกลาง เราก็จะมาปิดเจ้าถ้วยตัวนี้ รอครับผม แล้วนะขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วครับ ขึ้นเบาไฟเลย
ไม่เคยตัวคอยถูก
สวัสดีครับผมวันนี้นะครับวันที่หนึ่ง มกราคมพศอะไรหมู
มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเอ้ย
โอ้โหสองพัน
หกพันห้าร้อยหกสิบห้าหรือถ้าเป็นปีคศก็คือสองคศสองพันยี่สิบสองแล
โอ้เคครับผมครับวันนี้เราเดินทางไปไหนหมูวันนี้เดินทางไปที่ไหนเนี่ย
ว ภูเขารูปหัวใจ
ภูเขาลูกหัวใจนะครับเดี๋ยวเรา
ใช่
ที่เขื่อน
เราจะไปถ่ายภาพกันที่เขื่อน เชี่ยวหลานหรือเขื่อนอะไรนะเขาเรียกว่าเขื่อนอะไร
รัช รัชประภา
รัชประภานะครับจริงๆเนี่ยเขื่อนเขื่อนรัชประภาเนี่ยครับ ชื่อรัชประภาเนี่ย อ่า อ่าผู้ที่ตั้งชื่อให้ก็คือ ในหลวงในหลวงรัชกาลที่เก้านะท่านเป็นคนพระราชทานนาม รัชประภานะครับเดิมก็คือชื่อเดิมก็คือชื่อเขื่อนเชี่ยวหลานนะครับ
อ๋อ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
ในหลวงรัชเก้าก็ได้มาพระราชทานชื่อให้ใหม่เป็น ชื่อว่าเขื่อนรัชประภาเป็นเขื่อนขนาดใหญ่ครับที่ สำหรับภาคใต้ถือว่าเป็นเขื่อนที่ใหญ่ที่สุดแล้วนะครับในภาคใต้ นะครับเป็นเป็นเขื่อนที่สำหรับ ผลิตไฟฟ้านะครับ ผลิตไฟไฟฟ้าส่วนหนึ่งนั่นแหละให้กับภาคใต้ทั้งหมดนะครับครับ ไปพร้อมแล้วเราไปกันเลยครับผม
ไป
กิ๊ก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 
สิ่งที่เราต้องการไปนั่นคือ
ครับผมนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วฮะ นี่ฮะสันเขื่อนครับผมบนสันเขื่อนเชี่ยวหลานนะครับ
มันใหญ่อีหลีวันนี้
เขื่อนรัชประภา
สวยครับผม ว่าเขื่อนรัชประภาครับผมครับ เดี๋ยวไปชมวิวสักหน่อยครับผมครับ
เดี๋ยว
มันคือใหญ่เนาะ
ชมวิวสักหน่อยครับพี่
นี่นะอ่ะ
ครับผมชมวิวสักหน่อยฮะ โอ้นี่เขื่อนใหญ่ฮะครับผม เที่ยวมาเยอะครับ ระวังนะครับผมครับระวังนะครับ
ไม่ท่อนไม้ยักษ์
ครับผมนี่ครับบนสันเขื่อนตรงนี้สวยมากฮะ เราก็มาจะดูดูลงไปจะเป็นไง
วน น่าเดิน
จริงๆครับน้ำถ้าเราเข้า จะเป็นน้ำสีอ่าน้ำสีฟ้าเลยนะจริงๆเขื่อนเนี้ย
น้ำเงินน้ำเงิน
อันนี้นะเป็นส่วนหนึ่งเฉยๆนะครับนี่นักนักท่องเที่ยวมาเยอะครับวันนี้นี่ครับ จะมีเพื่อนพวกเรากันมากันทีมงานของพวกเรานะครับ นี่ครับ โอ้โหครับดูวิวแล้วฮะ ดูดิดูดิ ยามลมโชยมาหน่อยหมูนี่
ลองรอแม่
ครับผมนี่ก็คือนะครับ เขื่อนรัชประภาครับผมก็ถือว่าสวยครับผมสันเขื่อน น้ำเยอะด้วยตอนนี้ครับ น่านั่งเรือเที่ยวจังเลยครับผมฮะ แต่ว่าครับผมเดี๋ยวเราไป ที่อื่นต่อครับผมครับ
อันนึงค่ะ ใครอยากให้ใครอยากให้พวกผมนั่งเรือ กดไลค์ด้วยนะครับ <laughs> กดไลค์สิบไลค์
ไลค์
สิบไลค์ก่อน
<laughs>